สวัสดีครับพวกเรา BUS
งานชิ้นใหม่วันนี้ครับผม
เอาจริงรู้สึกเขาเรียกอะไรอิ่มเอมใจ เพราะว่าใช้คำว่า อิ่มเอมใจแหละ ก็คือเพราะว่าโปเต้เวกาคอนนี่เนี่ยคือ
เรากินแต่เด็ก
เรากินแต่เด็ก อันนี้กินแต่เด็กจริงๆแต่แบบอนุบาลประถมเลย แล้วก็เห็นว่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซอง packaging แบบนี้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่คิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ขนมที่เรากินแต่เด็กเราจะมีหน้าเรามาแบบวางไว้ที่เราเห็นทุกวันอ่ะเพราะมันก็แอบไม่ชินเหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็เห็นเขาเรียกอะไรแพ็กเกจนี้มาตลอดอะไรเงี้ยพอวันมีหน้าเราก็รู้สึก
ผมรู้สึกภูมิใจนะ
การทำงานถ่ายรูปแต่ละรูปที่แบบว่ามาขึ้นหน้าซองอะไรเงี้ยสนุกไหมยากไหมที่ท่ายากหรือเปล่า
เอาจริงสนุกมากครับเพราะว่าสมมติพอมันเป็นขนมอ่ะแล้วมันก็มีแบบหลายๆอย่างที่เราสามารถ create ได้เอามาใส่นิ้วหรือเอามาแบบเป็นออมกรืออะไรเงี้ยก็แบบสนุกมากสำหรับฮานะ
ไม่มีใครยอมใคร ว่าตอนแบบอะไรไม่ถ่ายอะไรไม่ถ่ายคนแบบเกือบท้ายๆแล้ว แล้วเหมือนเราก็จะเห็นว่าแบบเพื่อนๆก่อนหน้าเราถ่ายอะไรบ้างแล้วเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมัน ยอมมันไม่ได้อะไรเงี้ย
เราถ่ายไปกินไปได้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ผมถ่ายไปกินไป ใส่นิ้วถือบ้างเนี่ยเดี๋ยวกินกินกินบ้างกินไปแบบว่าถ่ายไปกินไปครับ
ทีก็สนุกนะเพราะเป็นแบบว่ามีจักรเป็นกัปตันใช่ไหมครับเราเป็นลูกเรือแล้วก็บอกว่ามีเด็กหลังห้อง
รถ
ผมเป็นกัปตันนี่ นี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ยูซูฟูดนะฮะ
ข้างหลังก็มีเด็กกินขนมอยู่แล้วใครกินแล้วก็แย่งกินเลย
ใช่ใช่
นอกจากถ่ายรูปแล้วมีกิจกรรมได้มีอะไรที่เราได้ทำอีกในโปรเจกต์
ก็มีตัว TVC ไปแล้วก็มีท่าเต้นด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็มีเพลงด้วย
เพลง
ใช่หลายอย่างอยู่ครับ
เพลงติดหูมาก
เพลงติดหูมาก
จริง
ความรู้สึกตอนทำงาน ท่าเต้นหรืออะไรต่างๆ
เราเริ่มจากเพลงไหมเพราะว่าท่าเต้นมาหลัง
ได้
เพลงก่อน
เป็นเพลงที่ติดหูมากครับ
เพลงก็คือพี่โฟแล้วก็ภรรยาพี่โฟเป็นคนทำเพลงนี้ขึ้นมาใช่ ผม
โปเต้บาบิก้าคอนเน่ครับ
เราอยากจะให้ทุกคนติดหูกับคำว่าโปเต้บาร์บีก้าคอนนี่
ใช่ใช่ใช่
ติดจริงครับ
จริงครับวันนี้พูดแบรนด์เดียวไม่ได้
ไม่ได้ โปเต้บาร์บีก้าคอนนี่
โปบาคอนโปบาคอนเน่
โปบาคอนเน่โปบาคอนเน่เย้เย้
กิจกรรมวันนี้ก็กรอบอร่อยแข่งกันสนุกเลย
ครับ
วันนี้ทีมไหนชนะนะ
ทีมกรอบ
ทีมกรอบ
อะไรเพื่อนนะครับแต่จะกินอะไรทีมอร่อยนะ
ไม่ขิงแล้วมีผลงานบอกแล้ว ว่าชนะ
เฮ้ยแน่
ก็เล่นกันสนุกไม่มีอะไรแต่เรื่องการแข่งขันแล้วไม่เอาเลย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเกมที่แบบว่า
ครับ
มีอะไรบอก FC นะครับมาร่วมสนุก
เขาแบบมากันตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตี 5ก็มารอแล้วแล้วก็นอกจากนั้นมันเป็นกิจกรรมที่เหมือนเราร่วมได้ทั้งทั่วประเทศ ก็ มีคนร่วมกิจกรรมมา5คน ผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่มา
ร่วมสนุก
แล้วก็เหมือนแบบมาสนุกกับพวกเรา
ใช่ครับ
พวกบางคนครับ
ฝาก นี้หน่อยละกันเนาะ ซื้อกันได้ที่เลยนะ
พี่ฮาร์แบบตรงกลาง
ใหม่มั้งอ่ะ
ผมก็ฝากโปเต้ปาปริก้าคอนเน่ด้วยนะครับ สามารถหาซื้อได้ทุกที่ง่ายๆเลยเอาจริงๆ ทุกคนผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนสามารถแบบหาซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ฝากไปซื้อแล้วก็สนับสนุน
อุดหนุน
กันเยอะๆนะครับผม
ชีวิตฟูฟูนะผมอาหารยอดคุณ
ใช่ครับผมโปเต้ปาปริก้าคอนเน่ครับผมหน้าตาพวกเราเองนะฮะอ๋อ
คอนเสิร์ตครบรอบ 2 ปี
ใช่คอนเสิร์ตครบรอบ 2 ปี
วันเกิดครับวันเกิด
Sophomore
Sophomore
อืม
2 ขวบแล้วเป็นไงบ้างเหรอ
อืม
แก่ขึ้นปีหนึ่งครับโตขึ้น
แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะ
โตขึ้นมาปีหนึ่งแต่ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเด็กยังเด็กอยู่
แต่เป็นปีที่ผมรู้สึกว่ามันต้องค้นหาตัวเองประมาณนึงค้นหาว่า BUS ว่า BUS จะไปไหนต่อ
ใช่ใช่ใช่
อยากรู้ว่า2 ขวบแล้วเป็นไงนี่ต้องไปดูกับให้กับเห็นกับตา
จริงครับ
จริงครับ
บัส
สำหรับผมเหมือนพี่ปีสอง
พี่ปีสอง
เหมือนแบบสมมติว่าเข้ามหาลัยแล้วเราแบบปีที่แล้วปีหนึ่งอะแบบ freshie fresh fresh ปีสองแบบเปรียบเสมือนเนี่ยเปรียบเสมือน2 ขวบในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยเน็กพูดอยู่เน็กพูดอยู่
มันพูดคนเดียว
ถนัดอีกแล้ว
ชอบพูดคนเดียวชอบพูดคนเดียวเนี่ย
เล่นไมค์ไม่ได้เลยคนนี้
เขาพูดปีสองเขาบอกว่าถ้าเกิดปี5ปี6นี่ต้องตอบว่าอะไรเนี่ย
แต่เป็นการพูดคนเดียวอะไรปีห้า
ก็เป็น
ไม่ปี5ปี6ก็นี่ไงเรียนเฉพาะทางไง
ต่อโท ต่อโทต่อโท
เรียนหมอไป
4 ปีผมเรียนไม่จบ
ฮะ
ไม่ผมว่าเขาเรียกอะไรนะ2 ขวบใช่ไหมครับ ก็คือเราเติบโตขึ้นเราถ้าเป็นใน part แบบว่าการทำงานเนี้ยเราก็เหมือนได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากขึ้นหรือบางอย่างที่เราใช่เหมือนเราต้องแบบค้นหาตัวเองมากขึ้นในแต่ละปีที่พอเราไม่ใช่เฟชชี่หรือเราไม่ใช่แบบว่า rookie ปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยใช่มันก็มีอะไรหลายอย่างที่เราต้องปรับตัว
ใช่ใช่
ชื่อก็บ่งบอกอยู่ประมาณนึง The sophomore
ครับ
แต่ว่า
แปล
ปีสอง
ดังนั้นทุกคนอยากรู้
ใช่ใช่
ทุกคนอยากรู้ว่าพี่ปีสองเป็นไง
ได้คุยกับทีมงานยังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอ้ตอนนี้
โอ้โห
process ก็ plan ไปเยอะเยอะเยอะอยู่แล้วครับ
คุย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 ก็คุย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 อย่างนี้เลยครับ
คุยไปคุยมา
คุย
คุยอ่ะเป็นงานที่เราคุยกันเยอะมากเพราะเราก็แบบ
นิดนึงได้ไหมว่าแบบว่าจะได้เจออะไร
เฮ้ย
สิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อน
พันแน่
ใครที่พอจะใบ้ให้พี่ได้มีใครแปลงร่าง
ผมบอกแล้วว่า
แล้วแบบจะหลุด spoil ให้พี่เลย
เป็นสิ่งที่บัสไม่เคยทำมาก่อนครับ
ขออีกสอง keyword ได้ไหม
สอง keyword สอง keyword เนี่ยอันนี้เลยสอง keyword ไง
เลยเหรอ
จริง
อ๋อ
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 จินบุ๊กไปเบาๆนะเอ้ยคนนี้ต้องเบาๆนะพี่คนนี้เขา เดี๋ยวนี้เขาหนักกว่าพี่รันแล้วเนี่ยคนนี้
Spoil BUS Day ใช่
เออ
ใช่
ก็จะเป็นวันที่แบบว่า เราจะได้ ทำอะไรที่แปลกใหม่กับ BUS ก็จริงๆในแง่การ performance อะเราเคยทำหลาย ๆ แบบมาแล้ว
อ่า
ก็มีแบบไหนที่เรายังไม่ทำก็เดากันไม่ยากหรอกครับ
เหมือนเดิมได้เลยเมื่อกี้
สรุปก็คือ ถ้าใครอยากรู้ว่า spoil หรือว่าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์เป็นยังไงนะครับผมวันที่6วันที่7นะครับผมเจอที่ศูนย์สิริกิติ์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีอยู่แล้วครับก็ถ้าเพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์ผมก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
ถ้าเพื่อนมีเซอร์ไพรส์เอบอกเอก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เดี๋ยวผมว่าอย่างนี้ดีกว่าหมายถึงว่าเดี๋ยวเราเจอนี่ใช่ไหมพี่เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาทีหน่อยทีหน่อย
ทีหน่อยทีหน่อย
แล้วพอใกล้6 7ปุ๊บเดี๋ยวมันจะมาเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมันอีกเดือนนึงฮะมุดตอนนี้ไปปุ๊บแล้วมันจะแบบเร็วไป
รอบหน้าเดี๋ยวพูดเหมือนเดิม
ไม่รอบหน้าเราค่อยๆออกมา สาม
วันที่ 3 วันที่ 4 เดือนหน้า
สามรอบสามรอบ membership ครับสี่รอบทั่วไป October
ออก
Two
ออก October
25 68ครับผม
ฮะ
2568
โอ้โห
เชื่อผมว่าทันจริง
คาถาก็คือ กำเงินให้แน่นครับผมจะได้พร้อมตลอดเวลานะครับ กำเงินให้แน่นแล้วให้พร้อมตลอดเวลา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาสกงสแกนแล้วเขาสแกนแล้วก็ไม่กำแล้ว
ไม่เผื่อคุณไป
จับโทรศัพท์
หน้าเซเว่นอีเลเว่นไง
อ๋อ
คุณไม่รู้หรอว่ามันมีวิธีหลาย ๆ แบบนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ21พอพี่ ถ้า23 23นี่นะครับ
ไปก่อนเลย
23นี่23สองคนนี้สองคนนี้
ยังผมยังไม่23
อ๋อ23
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นที่สามตอนปลายปี
เฮ้ย ตอนนี้23แล้วเหรอ ไม่ แล้วอะไร23เหรอ
นี่อันที่สามแล้ว
โอ้ my god
แหม เราได้ฉลองด้วยกันอยู่นะอะไรเนี่ย
พี่ไทย21เป็นไงเราได้รับความรักจากคนเยอะมากเลยครับ
ได้รับเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นคือปีที่แล้วต้องบอกว่าปีแล้วตอนที่ผมอายุ 20
เออ
คือผมอยู่ที่สเปนตอนนั้น คือเหมือนว่าไปกับพี่ยง
อืม
ใช่ไปทำงานแล้วที่นั่นก็เลยแบบไม่ได้มาอยู่ที่ไทยวันเกิด
เออ
อะไรอย่างงี้ก็มีพี่ยงให้ไปเดย์ผมอะไรอย่างงี้แล้วก็พอวันนี้ได้มาอยู่ที่ไทยแล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เป็นครั้งแรกไงที่เป็น BUS แล้วก็ได้ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบมาเจอเพื่อน
นี่ก็พิเศษอยู่นะ
พี่ยงแฮป แฮป
ครับ
เอเอครับคนเดียวเลย
เฮ้ย แล้วเค้กเคิร์กอะไรที่แฮปอ่ะ
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงพอเมื่อกี้พูดว่าของขวัญใช่ไหมเอเอคนเดียวปุ๊บของขวัญเค้กเนี่ยก็คืออีกคนที่เหลือให้เค้กผม เป็นวักนานไปหน่อย
อ่า
ยกเค้กมาเราอยู่ไหนนะ
เค้กเป็นเขาเรียกอะไรนะเขา
ไม่ตอนยกเค้กมาคุณแบบว่าคุณออกไปอยู่ข้างนอกไง
เออคุณไปไหน
ผมรู้ไงว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ผม
ผมก็เลยเซอร์ไพรส์กลับ
ซ้อนแผนอีกทีหนึ่งใช่
วิ่งออกกระจก
เพื่อนบอกไหมอ่ะแบบว่ายกเค้กมาแล้วก็
เออเขาก็เลยเล่น
Happy Birthday พี่
เขาก็เลยแต่งหน้าผมด้วยเค้กไปหน่อย
เออ
ใช่ ซึ่งถาม
ให้หอมเข้าไปครับ
ให้หอม
ไม่แต่ว่าเอาจริงวันเกิดของขวัญที่ดีที่สุดคือ ผมว่ามันคือแบบว่าความอบอุ่นที่ให้กัน
เออ
หมายถึงว่าแบบว่าไม่ต้องให้ของก็ได้ แต่ว่าถ้าเราแบบว่า เออใช่อะไรอย่างเงี้ยกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ผมว่าแบบดีสุดละ
พูดดีนะพี่ไทยพูดดี
แน่นอนไอ้นะครับ ไอ้ ก็นั่นแหละครับผม หอมหมาหอมแม่อะไรอย่างงี้
ล่าสุดคนกับภูไปก่อนเรื่องมิลาน
มิลาน
หล่อมันกระแทกตากระแทกใจ
นิดหน่อย
อ่ะภูไปภู
ราด้า
น้องภูเชิญหน่อยภูเชิญหน่อย ลุกเปิดอกนี่มายังไงคะ
น้องภูก่อน
ลมมันแรงครับมันปลิวครับผม ก็เลยไม่ได้ตั้งใจครับผมตอนแรกแต่ว่า เพราะว่าที่ไทยลมไม่ได้แรงเท่าที่นั่น ประเทศเขามันลมแรงนิดนึงครับผม ลงเครื่องไปแล้วก็ผมปลิวเลยครับ
ครับก็ตื่นเต้นนะครับ ไปงานเขาใหญ่แล้วได้เจอศิลปินที่ตัวใหญ่เหมือนกัน เราก็ไปทักทายไปคุยบ้างอะไรก็ตื่นเต้นดีครับจริงๆขอบคุณแบรนด์ด้วยที่พาพวกเราผมน้องภูไปด้วยครับผมขอบคุณครับผมมากครับ
ได้เจอประสบการณ์อะไรพิเศษพิเศษที่แบบไม่เกินฝันเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็การแบบว่าไปแล้วเจอ ศิลปินที่เขาบอกตัวใหญ่มากๆแล้วแบบว่าคืออย่างเช่น กับอย่างแรกที่เอเทนครับเจอแล้วได้แบบว่าทักทายได้คุยกันบ้าง แล้วก็พี่คาริน่านี่ก็ตอนแนะนำตัวกันก็ได้คุยได้แบบว่า บอกเฮ้ยมาครั้งแรกนะอะไรพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้แลกเปลี่ยนกันเราก็เขินครับ
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
พี่เต้ยด้วยก็
พี่เต้ยน่ารักมาก
เรียกว่าเป็นพี่สาวเลี้ยงดูพวกเรามาทั้ง3 ปีวันที่ไปด้วยใช่ใช่
พี่พูดเราเจออะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วแบบประทับใจมากๆเลยไหม
ใช่ก็ประทับใจ ผมว่าน่าจะเป็นการเจอสังคมใหม่ๆครับผมเพราะว่าตื่นเต้นครับหมายถึงว่าเจอคนเยอะแยะ แล้วก็เจอทางสื่อต่างประเทศด้วยครับปกติก็จะเรียกว่า เจอสื่อไทยเนาะเราจะคุ้นชินกับการที่เราอยู่บ้านเนาะเจอสื่อไทยแต่ว่า พอไปที่นั่นเราเจอสื่อต่างประเทศที่แบบ โอ้โหตื่นเต้นเหมือนกันเวลาเขายิงคำถามมาแล้วก็มีลกๆบ้างช่วงแรกแต่ว่าก็ยังดีที่หมายถึงว่า มันต้องมีสติประมาณหนึ่งครับผมแล้วก็ต้องแบบเตรียมความรู้เกี่ยวกับแบรนด์ประมาณหนึ่งครับ
ปีนี้ยังติดตามบัสอีกทั้งปีเลยเนาะบัสซิ่งยังอยู่เนาะ
อยู่ครับ อีกยาวๆเลยครับซิ่ง
ครับ
เออได้ครับ ไม่ผมอยู่อย่างนี้ได้ได้ยินไหมครับอย่างนี้
ได้ยินครับ
ก็ฝากอะไรนะฮะ
ได้
เหมือนจะพูดได้แล้วเมื่อกี้ อ่ะไป
ผมก็ฝาก Buzzing Japan นะครับผมเป็นรายการวาไรตี้ที่ BUS ที่สองคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่ชื่อมันบอกนะครับผมแล้วก็เราได้ไปทำอะไรอีกหลายๆอย่าง ตอนนี้ EP เท่าไหร่แล้วเพื่อน
เก้า
เก้าแล้วครับ ผมว่าน่าจะมีอีกหลาย EP เลยเพราะว่าเรายังไปกันอีก
แปด
ยังไปกันอีก
อีกเยอะ
ใช่ก็ฝากทุกคนติดตามครับคิดว่าน่าจะเป็น วันพฤหัสของทุกคนเป็นวันที่ดีได้มากขึ้นเมื่อทุกคนไปเจอเราที่ BUS คือเขาดูไอชาย1 ทุ่มวันพฤหัส
ครับ
ครับเราใกล้จะล้าน sub แล้วนะครับ
ครับผม
อ่า
อีกรอบไปฮะ ไม่ต้องคุยคนเดียวนะครับรอบนี้คุยรอบนี้มีไมค์ให้คุณนะครับ
หรือว่าอยากเอาไมค์ไปยืนถือพูดคนเดียวก็ได้ครับ Happy BUS Day ครับ The Sophomore ขายบัตรแล้ววันที่ 3 4 นี้ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ 6 7 ธันวาคมที่ศูนย์เศรษฐกิจก็ไม่อยากพูดเยอะ รอดูครับ
เฮ้ย
อันนี้ยังไม่มี plan ครับ แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งลงรูปผมสั้นไปรูปเก่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่ก็เลยก็เอารูปเก่า
ขอบคุณครับ
ฝาก
ขอบคุณครับ
เราด้วยนะฝาก cover ของพวกเราด้วยนะครับผม